สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ จะมาบล็อกไอ้ป้อมทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ นะในเกมแล้วก็ต้องมีใน TikTok บ้างแล้วก็ใน YouTube แล้วก็ TikTok บ้าง เข้าไปในนี้เลย โอเคครับ โอเคช่องของผม มา ปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บไหนวะช่อง มันจะมีมันนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละ โอเค นี่คือป้อมนะครับไม่เคยป้อมนะ ถ้าถามว่าทำไมผมต้องมาบล็อกมันเพราะว่า มันไปเล่นกับไอโฟนครับไอโฟนนะ ใช่มันไปเล่นกับไอโฟน โฟนคือเพื่อนผมเองฮะมันไปเล่นนะซึ่งผม ไม่ชอบมันเป็นทุนเดิมแล้วโฟนก็ไปเล่นกับมันผมก็ ยิ่งไม่ชอบเลย โอเค เล่นกันเราก็มาลบเพื่อนมันกัน กดละวิธีบล็อกก็ กดตรงเนี้ย3จุดตรงเนี้ยครับกดตรงไป เดี๋ยวแล้วก็บล็อกผู้ใช้ป้าบ แล้วก็กดบล็อก ผู้ใช้แล้วเรียบร้อย มึงจะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากูอีกเดี๋ยวดูดิมันยังขึ้นยังอะ มันจะขึ้นมันขึ้นยัง มันขึ้นไหมวะ ไม่ขึ้นแล้วทุกคนเห็นไม่ขึ้นแล้วเรียบร้อยผมบล็อกมันไปแล้ว บล็อกเสร็จแล้วก็ไปบล็อกใน TikTok ต่อ ฮะ กูไม่กลัวมึงหรอก เฮ้ยเข้าผิดคลิปสัตว์ หาแป๊บ หนึ่งนี่นี่ไม่กันไหนวะนี่ยังไง เหี้ยเดี๋ยวปิดปิดปิดสัตว์ กูเจอแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ดูกำลังติดตามมาดิไอ้โหอันนี้คือไม่ใช่ติดตามนะมีคนติดตามมานะคือแบบ ลงคลิปแต่ละคลิปไม่สรรหาเนาะไอ้เหี้ย แต่อ่ะกดเหมือนเดิมนะกดตรงนี้แล้วก็บล็อก แม่งเรียบร้อย ไม่ต้องเห็นหน้ากูซะ สัตว์ไม่ต้องเห็นหน้ากูเลย